เป็นไข้
บ่ได้เซาบ่เมื่อวานนี่
โดย
พ่อมาส่งบ่
อีพ่อก็เมื่อเลยเพราะว่าน้องสาวอยู่บ้านก็ไข้คือกันตอนนี้เพิ่นอยู่โรงหมอตอนนี้
เอ้ามี ห้องหมอได้นะ
โรงหมอกลุ่ม
เคยได้อยู่บ่ใหม่แบบสิ
บ่เคยได้จักเทื่อ
บ่เคยได้เทื่อเข้าโรงเรียนก็มีแต่ใช้ของเก่าหมู่
โดย โดย
ทงเข้าไปบาดนี้ เฮ้ยอภัย คือได้เด้บาดนี้ตะกี้ได้เอาหยังพาย
เอาทุกอย่าง
ปึ้มมาได้
โดย
ใส่ถุงยาง โอ้บัดนี้ก็เห็นบ่เลยถุงนักเรียนเพิ่นสิมักพายถุงมื้อนี้ใส่ปึ้ม สบายดีสบายดีพี่น้องพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุขุสุคนเด้อนะโดยมาพ้อกันอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมาพ้อกันยามนี้ก็ฝนตกคือเก่าพี่น้องเนาะสาวบุญก็มาฮอดเฮือนน้องเข็มแล้วแหละ ตอนนี้ก็เห็นทางน้องๆเพิ่นหรือว่าทีมงานไอ้แก้วเนาะคือสิมาเฮ็ดเฮือนของน้องเข็มพี่น้องเอ้ยมื้อนี้โอ้มาแล้วบัดฝนตกอาจสิเฮ็ดยากแหน่จักหน่อยพี่น้อง พุ่นแหละสิพาพี่พาน้องเข้าไปเบิ่งนำกันทางน้องๆเพิ่นก็อยู่พุ่นมามื้อนี้สาวบุญก็ซื้อเครื่องนักเรียนเนาะ เครื่องนุ่งโรงเรียนแหละมาให้ทางน้องเข็มเพิ่นพี่น้องมีเสื้อมีปึ้มนี่ ซื้อมาให้น้องเพิ่น ก็สิเข้าไปให้ทางน้องเข็มเพิ่นเพราะว่าอุปกรณ์การเข้าโรงร่ำโรงเรียนนั่นแหละพี่น้องเอ้ยก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณไปทางแม่หนูคำสอนเด้อที่ไว้วางใจลูกให้เป็นสะพานบุญให้แม่หนูคำสอนและครอบครัวของแม่อยู่เย็นเป็นสุขความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเด้อแม่เด้อปรารถนาสิ่งใดสมความมุ่งมา่ปรารถนาคอยบุญรักษาเทวดาคุ้มครองแม่และครอบครัวของแม่ให้อยู่เย็นเป็นสุขมีแต่ความสุขกายสบายใจเด้อเนาะโดยพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งไปชมนำกันหรือว่าทางน้องๆเพิ่นเฮ็ดเวียกบ่หรือว่านั่งพักให้ฝนเซาพี่น้องเอ้ย มากับ และพี่น้องมากับลูกชายอ่ะสบายดีลูก
สบายดี
โดยป้าเจ้าฝนแห้งพี่น้องเอ้ยเปียกมานำทางหิวเอาแน่ล่ะใส่ปูปลาเด้
อ่า
ปลาปะถือเอาลูก เอาอันนี้ของเจ้าบ่อันนี้เอาไว้ระวังหมามาเหี่ยนเด้ออันนี้ โอ้พี่น้องเอ้ยไปนำกัน ไปเบิ่งไปชมนำกันพุ่นแหละหิวเอาลูก ให้ลูกชายหิวบัดนี้ ไปย่างเข้าไป และย่างเข้าไปหาทางน้องๆเพิ่นอยู่ในก่อน อุปกรณ์การเรียนพี่น้องเอ้ย ปูปลาแนวกินแนวอยู่ ฝนตกซื้อหยังก็ยาก ตั้งไว้หันก่อนก็ได้ลูก ตั้งไว้กับเบื้องหันแหละ ไว้หันก่อน ใส่นมๆสบายดี
โอ้สบายด
โอ้ยสบายดี
ี
ยังพากันผิงไฟบ่นี่
โดย
เลย
<laughs> ฝนตก
กดเครื่องมาบ่ตกหนาว
โอ้ เอามาแบบใดอะนะหามมา
ใส่ล้อ
โอ้ใส่ล้อมาก็เลยพิงไฟบาดนี้ แต่บัดฮ้อนผัดว่านะฮ้อนบัดหนาวเพิ่นพิงไฟ
โดย
ใส่น้องถ้วยทองเด้ค่ะ
น้องอยู่ท้องเมื่อบ้านแล้วเพิ่นเป็นไข้
บ่ได้เซาบ่เมื่อวานนี่
โดย
พ่อมาส่งบ่
อีพ่อก็เมื่อเลยเพราะว่าน้องสาวอยู่บ้านก็ไข้คือกันตอนนี้เพิ่นอยู่ห้องหมอตอนนี้
เอ้ามี ห้องหมอได้น่ะ
ห้องหมอกลุ่ม
โอ้เมื่อแต่คืนนี่บ่
เมื่อแต่วานนี่
น้องเขยทองกับเมื่อเข้าห้องหมอเลย
โดยเมื่อแต่เมื่อวานนี่พุ่นแหละ
อ้าวเนาะ เฮ็ดจั่งใดบัดนี้สิพากันมาเฮ็ดหยังซะบัดนี้ ขนมาไว้ก่อนบ่หรือว่าสินั่นเลย
โดย ก็รอบเที่ยงวันแหละยังจะได้เห็นตอนนี้ฝนตก
ฝนตอนนี้ฝนตกเนาะ
โดยมันเปื้อนเปียก
แม่นๆๆเฮ็ดยากนั่งพิงไฟ <laughs> พี่ได้ไหมพี่ซ้อนใส่รถแล้ว พากันกินข้าวกินน้ำแล้ว
โดยกินแล้ว
โอ้ยคันจ้องสิปลิวลงใส่ไฟแล้วบัดนี้เนาะ ยามฝนเฮ็ดเวียกก็ยากเนาะ
โดย มื้อนี้ว่าสิบ่ได้สามนี่ก็แม่นมารอบบ่ายก็สิหอนทรายไว้ซื่อๆมื้อนี้
อ๋อ หานทรายไว้กะเกียมไว้ก่อนเนาะ
โดย หอนทรายไว้ได้หลายๆแล้วมื้ออื่นสิมาลงมือสร้าง้
โอ มาแต่เช้าเอา
ถ้าฝนบ่ตกก็
ทางอันเฮือนน้องโบเด้ ยังไผอยู่พู้
มีแต่ทีมงานพอห้าง
หนุ่มโสดบ่
มีทีมงานพอห้างมาเสน่ห์เพิ่นแต่ผู้บ่าว
<laughs> มีผู้บ่าว <laughs> มีแต่ผู้ว่าพ่อห้างมหาเสน่ห์บ่
โดยมีอยู่3คน
<laughs> โอ้อยู่สามคนเพิ่นพอโมงแล้วล่ะเนาะ
โดย
ทีมงานวัยรุ่นน่ะมาพี่
โดย
มาพ่อห้างมหาเสน่ห์ไว้พุ่น
โดย
<laughs> กินข้าวมากินข้าวอยู่พี่หรือว่ากินมาแต่พุ่น
กินอยู่นี่
โอ
หา
้
ก็กินอิ่มนี่แหละ
แม่นแล้วพากันมากินอยู่พี่แล้วข้าว
โดย
เบิ่งไปเอาขนมมาให้กินก่อน โอ้ฝนนี่ก็ได้ โอ้ ป๊าดเด้อบัดนี้ ใส่เนาะขนม ขนมกับขนมอันนี้แหละน่ะเปียกเบิดเอาอันนั้น
ฟังเสียงเสียงเจ็บคอเลย
ต้องกิน
โดย <laughs> ฟังเสียงแต่ละคนยังแบบว่าบ่แจ้ง
เลยเอา ว้าพากันหนาวแห้งปานนั้นบ่ฝนน่ะ
เจ็บคอนะแต่ละคนน่ะเริ่มนะมีแต่คนเป็นไข้ช่วงนี้
เอาอย่าฟ้าวกินน้ำเย็นนะเด้อซั่น
โดยเบิดกระติกหนึ่ง
<laughs> โอ้
เบิดไปกระติกหนึ่งแล้วบ่ได้กิน
น้องๆเพิ่นเนาะ พากันพิงไฟซะเดี๋ยวไปหาทางน้องเข็มก่อน
โดย
โดย พี่นางเอ้ยเอาคันจ้องลูก เดี๋ยวเจ้ สบายดี ยังคือพากันนั่งกันคักแท้อันนี้ คือหมอลำเรื่องแท้อันนี้ <laughs> เฮ้
ฝนตก
โอ้ยว่าหมอเบิ่ง ฝนตกเนาะตกคักตกแน่อหลี
เลย
มาฮอดอันนั้นหันพอดีฝนตก
เอ
บ่ได้ไปอาบน้ำฝนนี่บ่เจ้า หึ คือวิมัดผมงามแท้มื้อนี้ บ่
นี่แหละ
แต่ เป็นได้ไปจดรายชื่อแล้วบ่
ว่าวันที่ 1ยังไปจดแล้วก็เข้าเลย
เพิ่นว่าน่ะบ่โอ้วันที่
โดย
1มื้อฮื้อบ่
โดย
วันศุกร์เนาะ
โดย
โอ้อันในครูเพิ่นว่ามื้อนั่นแหละไปจดแล้วก็เข้าเลยเพิ่นว่าติ
โดย
แม่นและจดชื่อก็ต้องไปจดอยู่โรงเรียนเนาะ
โดย
อีหล่าเด้ซะไปจดพร้อมกันบ่
เลยเลย
กินข้าวกับหยังมื้อนี้
กินข้าวกับอั่วแล้วก็กินข้าวกับปลาทู
อ๋อข้าวกับอั่วกับปลาทู
ต้มหน่อไม้ติ
แซ่บบ่
ต้มหน่อไม้นำ
ต้มหน่อไม้นำ ไผไปหาหน่อไม้
แม่
หาวานนี่บ่
โดย
ได้หลายบ่
ได้ หลายเติบต้มเต็มหม้อแหละ
เป็นจั่งใดพอกินต้มฮากยาไข้แน่อยู่บ่
ยังบ่ทันรู้สึก
ฮะ
ยังบ่ทันรู้สึก
บ่ยังคือเก่าบ่ เจ้าก็ซดกินไปต่างน้ำเฮาหั้นแหละคันว่ามันดีขึ้นก็บัดหน้าก็ซื้อกินอีกเนาะ
โดยกินตามน้ำ
โดย
เฮา
กินต่างน้ำเลยเนี่ยเราบ่ได้กินง่ายนะ
พังเบิ่งเบิดหม้อพู้นแหละพังเบิ่งต้มเบิดมันจืดมัดจักมัดพู้นแหละจั่งรู้จัก
กินไปเบิ่งไคกว่าเฮาบ่กินหยังได้ไคกว่ากินน้ำเปล่า
โดย โดย
โดย
เบาอันนั้นเด้เบาบุญอันบ้านป่าที่ว่าช่อง YouTube เลาก็เป็นคือกัน
โดย
ตอนนั้นจนสิว่าไปป่าแล้วจักเลากินฮากยาหยังได้เลาก็พออยู่ได้เดี๋ยวนี้ ทางว่าบุญก็ได้ ผู้เสียงหนุ่มๆเพิ่นพากันเสียงหัวแซวๆโอ้ข้าว
หาก็ต้มสองเทื่อแล้ว
ยังส่ำนี้เนาะ ได้บ่3มื้อ
กว่าแล้วมั้ง
บ่เอาสร้างก็มากินอยู่พี่เพิ่นมากินข้าวเช้าพี่บ่
โดย
โดย
เฮ็ดหยังให้เพิ่นกินนะ
ต้มหน่อไม้แน่ปิ้งปลาทูแน่
เพิ่นว่าสิมาเฮ็ดมันก็สิมาร่อนทรายไว้เพิ่นว่า เพิ่นก็สิมาเฮ็ดอยู่เทิงพี่แหละมันบ่เปียกเนาะ
โดย
มีแต่ทรายนั่นแหละอยู่ไกลใครอยู่ละมีล้ออยู่
โดย
สร้างเพิ่นก็มีล้อ มันเฮ็ดบ่สะดวก เพิ่นก็สิมาสาบมาหยังนี่แหละ สมมุติว่าเฮาติดกระเบื้องอิหยังแล้วเพิ่นสาบอิหยังแล้วแล้วอันเป็นสีเป็นหยังเจ้าทาเองได้บ่
ก็สิได้อยู่
แบบมันก็บ่ได้หนักหั้นนะ
โดย
มันทาได้อยู่เนาะ
โดย
แนวอื่นยังเฮ็ดได้เด้
โดย
<laughs> ทาสีบ่มีลิงมีลายดอกเนาะ
โดย
ทาได้อยู่ เพิ่นผู้ใหญ่เพิ่นฝากถามมาเพิ่นว่าเพิ่นทาสีเองได้บ่สินะ
โดย
คันจ้างช่างก็ตกอยู่ 2,000 พุ่นใด
โดย โดย
แม่น ทางไอ้แก้วเพิ่นก็บ่อยู่เนาะว่าสิถามเพิ่นอยู่เรื่องสีเรื่องหยังนี่มันสิรวมประมาณ เบิดเท่าใดหั้นนะ สีนี่ ประตูนี่สองอันนี้นี่เอาออกเนาะตัวนี้นี่บ่ได้ใส่อีก
โดย โดย
ตัวนี้นี่เอาออกคือเอาออกเลยตัวนี้เอาออกนี่คือตัวใหญ่มาเพิ่มเนาะ
โดย
สีนี่ตกอยู่ประมาณเท่าใดไอ้แก้วก็บ่อยู่สิได้ถามเพิ่นนะ ไอ้แก้วก็เมื่อยโรงหมอว่าซั่นสร้างก็มีแต่น้องๆมา อ้าวบ่ปากนี่บ่จักคำ <laughs> บอกเอื้อยนี่ล่ะบอกเอื้อยปากนี่ <laughs> น้องเคน้องอันต้นข้าวเด้สิเฮียนฮอดห้องได้เจ้า
ຮຽນຫ້ອງ ປ.1
เฮียนห้องผู้หนึงเลยสิเฮียนฮอดไสบัดนี้ ไม้เสือขาวให้ใส่ไม้แขวนเสือไว้เด้อมันอ่ำใส่ถุงยางยันซานกินคือเสือน้องไอเดียเด้ เฮาห้อยไว้แล้วก็เฮาลบฝนไว้เฮาตุ้มไว้เฮาเวลาเฮาห้อยก็เฮาตุ้มไว้
โดย
ใส่ไม้แขวนเสือเอา มื้อนี้ก็ซื้อมาให้ทั้งน้องเข็มอีกอยู่มื้อนี้ เสือนักเรียน เดี๋ยวสิไปเอามาให้น้องเข็มลองเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยว่าสิพอดีหรือบ่จั่งใดเนาะ เดี๋ยวออกไปเอามาให้เพิ่นก่อน เด้ออ่ะปลาเฮาซื้อมา2 โล
โดยขอบใจเด้อ
โดยเบิ่งดูจักว่าเปื่อยบ่แล้วบ่จัก นี่ เบิ่งดูน้องเข็มจักสิพอดีบ่พอดีเกิบบ่จักว่าใหญ่บ่จักซื้อมาให้ท่านถ่าเบิ่งดูลูก เบิ่งเนาะ จอใหญ่บ่จักบ่มันบ่มีเบอร์น้อยแม่บุญก็ซื้อมาซื่อ
ได้แล้ว
จกออกเบิ่งเสื้อแพรคือบ่เอาสาดมาปูดูยันว่าเจ้าจกออกอย่ามันเปื้อนเด้อลองเบิ่งเสื้อเบิ่งแพรเด้อ
โอ้
เอาล่ะขนมนี่ลูก
ຂອບໃຈເດີ້
เด้อเบิ่งเด้อ เบิ่งดูเสื้อ ปึ้มก็เอามาหาหัวก่อนว่าห้องป.5มันนั่นนี่ จกเบิ่งดูเสื้อ ถุงไว้พายใส่ปึ้มแบบนี้แหละเขาพายกัน เบิ่งดู จกออกมาเบิ่ง เสื้อกับแขนยาวนี่โตหนึ่ง90เสื้อแขนสั้นนี่โตหนึ่ง 80มันบ่ใหญ่โพดดอกเพราะว่า
โดย แพ้
น้องก็สูงอยู่
พอดีพอดีละพอดี
เบิ่งดูสิ้นบัดนี้ลองเบิ่งดูลองเบิ่งเด้อ
ໂດຍ
อย่าให้น้องเพิ่นลองเบิ่งก่อน เป็นได้ล่ะพอดีบ่ลูก
ໂດຍ ພໍດີ
ว้า อันนี้เป็นแขนยาวพี่น้องเอ้ยเบิ่ง เกิบก็ซื้อมาลองดูจะว่าเกิบใหญ่บ่จ๊ะ บัดมันยังบ่ได้ไปมอซื้อนี่มาก่อนแม่บุญก็จักสิซื้อแบบใดมาให้เจ้า ใส่น้องต้นข้าวได้ลูกเบิ่งดูลูก
พอดีเลย
มีแต่ผู้ได้
พอดีพอดี
ตั้งใจเฮียนบัดนี้ พี่น้องต้นข้าวก็ได้หันซ้ายหันขวาดู
เป๊ะละบาด
ปิดน่ะ <laughs> ดาวเต้น เนี่ยใส่เกาะมึงรู้ลูก มันอยากรวมหน่อยนึงเนาะให้แม่เจ้าง่ายอันนี้
โดย
เออย้ายคอ
มันยับมานี่เบิ่ง
เออย้ายคอไปจักหน่อยพอดี
แล้วเจ้าก็เอาพอดีเป๊ะเลยสื่อมากะหันหลังมาดู
โดย
นี่ พอดีมีแต่ง่ายยับขอนจับฮู้จักอยู่แล้ววะ เคยได้อยู่บ่ใหม่แบบสิ
บ่เคยได้จักเทื่อ
บ่เคยได้เทื่อเข้าโรงเรียนก็มีแต่ใส่ของเก่าหมู่
โดย โดย
นี่แขนยาวบัดนี้ลองแขนสั้นบัดนี้อันนี้เบิ่งสิ้นสีหยังตัวนี้ โอ้ตัวนี้เป็นสีกรมเนาะลองสีดำกับแขนสั้นบัดนี้พี่น้องสิน้องเพิ่นเปลี่ยนลองเบิ่งบัดนี้
โดย
เบิ่งยืนไว้กันน่ะ ยืนเฮียงกันดู งามแท้อันนี้ เบิ่ง เบิ่งหนึ่งสอง งามอีหลีอันนี้ ใส่ โอ้พอดีเลยบาดนี้พูคือนักเรียนบาดนี้เบิ่งสิ้น
โดย
ตัวนี้สิ้นสีดำกับเสื้อแขนสั้นพี่น้องเอาพายธงเข้าไปบาดนี้ เฮ้ยเอาพาย คือได้เด้บาดนี้ตะกี้ได้เอาหยังพาย
เอาทุกอย่าง
ปึ้มมาได้
โดย
ใส่ถุงยาง <laughs> โอ้บัดนี้ก็เห็นบ่เลยธงนักเรียนเพิ่นสิมักพายธงมื้อนี้ใส่ปึ้มใส่โซ่เนาะ รวมแล้วก็เบิดหลายแสนเติบเด้น้องเข็มเอ้ยดีใจบ่ล่ะ
โดยดีใจ
เพราะว่าบ่เคยได้สิของใหม่จักเทื่อเนาะล่ะเนาะ
โดย
พอดีมีแต่ให้แม่เจ้าย้ายแต่คอมันยับเข้าไปหน่อยนึงเพราะว่า
โดย
เฮาบ่ได้แทกเฮาเวลาเพิ่นหยิบเนาะ นี่ก็ถือว่าพอดีเป๊ะเด้นี่ พี่งามเด้พี่น้องเอ้ยทางน้องเพิ่นก็ได้ มานั่งพี่กันก็ได้ล่ะไป มื้อนี้สิให้น้องเพิ่นผู้ใส่เอาลงมาพี่ปุ่มนะ
ลงมาลงด้วย
พี่งามพี่น้องเอ้ยพี่ พับไว้จบดีเด้อระวังอัน
โดย
สารเอิ้นกินก้อนในเสือขาวมักคือหยังนี่
แม่นแหละ
โดย
แต่งามงามบาดนี่ดีใจบ่ผู้แม่เห็นลูกเอ้ยนุ่งเสือขาว
โดยดีใจ
<laughs> ยับไข่อีกแน่
ดีใจแฮง
มึงเด้อเฮาสิไล่ให้ฟังซื้อมื้อนี้สิ้นซองพื้นนี่140,000สิ้นซองพื้นเสื้อซองโตนี่170,000รวมแล้วก็310,000ธงนี่50,000เกิบก็50,000ปึ้มนี่ ทั้งบิ๊กทั้งปึ้มนี่พอดี55,000รวมแล้วก็เบิ่ง150,000 155,000มาใส่310,000พอดี465,000ซื้อเครื่องมานี่ ซื้อเครื่องมาให้น้องมานี่
แม่ อยากไปที่
อยากไปเล่นแก้สุดออกก่อนลูกถ้าอยากไปเล่นว่าซั่น
แก้วกัน
คุณแก่ดอก
เห็นเบิ่งดูปึ้มมาออกมาเบิ่งดูบ่ได้เปียกบ่มันตกน้ำพวกมา <laughs> ฝนตก
บ่ได้เปียก
นี่เอามาใส่หาหัวก่อนมันหนาได้เพราะว่าอยู่ป.5เพิ่นบ่ได้ใส่ปึ้มลายปานใดเนาะ
โดย
เดี๋ยวมีปึ้มมัน
โดย
บ่ได้เปียก
วิชาเพิ่นสิเอามาให้เฮาอันเช่าเองแต่เก่า
โดย
โดย
รวมแล้วก็เบิด 465,000 อุปกรณ์ของน้องทั้งเครื่องนุ่งของถือมื้อนี้เนาะอันนี้ก็
โดย
มื้ออื่นมื้อวันที่1เนาะไป
ที่หนึ่ง
โดย
จดเข้าเลย
นั่นแหละ
ดีใจแฮงบ่ล่ะ
โดย ดีใจแรง
ตั้งใจเรียนเลยลูกเด้อ
โดย
โดยก็อันนี้ก็ต้องขอบคุญขอบคุณไปทางแม่หนูคำสอนเด้อล่ะเด้อ
ขอบบุญขอบคุณเด้อแม่หนูคำสอนก็ให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มี ให้เพิ่นเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกให้หลานตลอดไปเพิ่นส่งมาให้ลูกแต่ก็ขอให้กลับคืนไปหาเพิ่นร้อยเท่าพันเท่าเด้อสา
โดยเนาะทางเพิ่นก็ได้
ธุ
ขอบคุณขอบคุณเด้อแม่หนูคำสอนที่ส่งให้ น้องเข็มเฮียนก็ลูกก็ดีใจแฮง ลูกว่าสิบ่มีโอกาสได้เฮียนอีกแล้วขอขอบบุญขอบคุณแม่หลายหลายให้
โดย
แม่ส่งมาให้ลูกทำใดก็ขอให้กลับคืนหาแม่ร้อยเท่าพันเท่าเด้อที่ซื้อเครื่องให้ลูกก็ได้ แม่บุญคือกันให้ขอบบุญขอบคุณหลายๆที่ซื้อเครื่องมาให้น้องเข็มก็ได้ ให้อายุมั่นขวัญยืนให้ไปทางใดมีแต่ผู้ฮักผู้แพง สุขภาพเข้มแข็งสาธุ
โดยเนาะทางพ่อเด้
ขอบคุณขอบคุณเด้อแม่หนูคำสอนที่ยื่นมือมาช่วยพวก ลูกทุกสิ่งทุกอย่างเนาะก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเนาะให้เพิ่น อายุมั่นขวัญยืนเด้อให้เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกให้หลานต่อไปสาธุ
โดยเนาะก็เฮาก็ดีใจนำเฮาก็ได้ทางเพิ่นได้มองเห็นเพิ่นว่า ให้ลูก เพิ่นอีตนเนาะก็อยากส่งน้องเข็มเรียน
โดย
แบบให้มีเพื่อว่าเจ้าเรียนจบสิได้มีงานเฮ็ด
โดย
พอได้มาช่วยพ่อช่วยแม่
โดย
ถ้าเจ้าบ่เข้าโรงเรียนเจ้าแฮ่งบ่ได้หยังจักเจ้าสิช่วยหยังอันนี้เจ้าไปเฮ็ดเวียกได้เงินเดือนมาล้านสองล้านก็มาช่วยพ่อช่วยแม่ซื้อในครอบครัวเนาะ
โดย โดย โดย
ก็ถือว่าใครกว่าที่บ่เข้าโรงเรียน
โดยโดย
เพราะว่าซุมื้อนี้ก็ เพิ่นเริ่มมีเวียกมีงานแล้วอยู่ลาวเฮาก็ได้บ่คือแต่ก่อน
โดย โดย
มีแต่ตั้งมกตั้งใจเด้อล่ะเด้อเข้าใจเรียนเด้อ
โดย
ตั้งใจเรียนสมทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นทางแม่ใหญ่เพิ่นก็ สิส่งให้เรียนเพิ่นว่าถ้าว่า
โดย
เจ้าตั้งใจเรียนบ่ให้ทางผู้ใหญ่เพิ่นที่ยื่นมือมาช่วยแล้วบ่ให้เพิ่นผิดหวังเด้อลูกเด้อ
โดย
เป็นคนดี เพราะว่าตอนนี้เด็กน้อยกำลังอยู่ในวัยเรียนเนาะ
โดย
โดย
มีแต่ให้น้องเพิ่นซุมเจ้าก็บอกแนวใดดีหั้นแหละลูกเต้าเฮา
โดย
มีแต่เสื้อขาวนี่ให้ไว้รักษาไว้
โดย
โดย
เอาใส่ไม้แขวนห้อยไว้แล้วก็มีเอาแพรก็ได้หรือว่าผ้าก็ได้หรือว่าเสื้อตัวใดที่บ่แม่นสีขาวนะมาตุ้มไว้บ่ให้อายฝนถูก
โดย โดย
อายฝนถูกนี่ไปทางใหม่เลยได้เสื้อขาว
โดย
โดย
<laughs> เป็นเสื้อลายได้เจ้า
โดย
<laughs> สักหมอเลยแล้วกันได้สัก
<laughs> แม่นแม่นเป็นเสื้อลายน้องไอเดียนี่เสียแล้วสองตัวฝนสาดใส่ฝนรั่วใส่
อ่า โดย
แบบว่าน้องใส่ถุงยางไว้เด้
อ่า
น้องใส่ถุงยางไว้แล้วบัดนี้เนี่ย สิแม่นฝนนี่มันหยาดลงในถุง
โดย
มันก็เลยสานกินเบิดสองตัว จักสิซักออกหรือบ่หั้น
โดย
บอก
เดะสิ
ออกแล้ว
แล้วแล้วกันสาร
ว่าสิไปเยี่ยมเบิ่งน้องเพิ่นอยู่ว่า
สารกิน โดย
จั่งใด น้องก็ สารกินเสื้อว่าซั่นเนาะ ก็ทางน้องไอเดียก็มีทางผู้หลักผู้ใหญ่ซื้อให้เพิ่นคือกันแต่ว่าบ่แม่นผู้แม่หนูคำสอนเนาะ
โดย
โดย
เรื่องผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นนี่ก็
โดย
เฮาก็สิไปว่าเพิ่นบ่ได้เนาะบาง FC เพิ่
โดย
โดย
นก็ว่าโอ้ยทางแม่หนูคำสอนเอ้ยมาช่วยทางน้องไอเดียนี่เด้อเพิ่นก็คอมเมนต์มาหลายคนก็เรื่องนี้ก็มันก็ขึ้นอยู่กับผู้ใหญ่เพิ่นที่ว่าเพิ่นพอใจทางใดเนาะ
โดย โดย
เพิ่นแบบว่าถูกชะตากับผู้ใดว่าซั่นซะเฮาก็
โดย
แบบสิให้เพิ่นไป ช่วยก็บ่ได้แบบมันอยู่ที่ว่าเฮาถูกชะตากับเพิ่น
โดย
ก็คือน้องไอเดียก็มีผู้ใหญ่หลายคนอยู่เข้ามาช่วยทางน้องไอเดียก็มีผู้ใหญ่ฮักหลายคนหั้นนะ ก็มีหลายคนช่วยทางน้องไอเดียก็ได้ตอนนี้เฮือนเพิ่นก็ แล้วแล้ว
โดย
ยังแต่ติด กระเบื้อง
โดย
ทางเฮือนน้องไอเดียแต่ว่างบกระเบื้องยังบ่มี มีแต่รอให้ทางทีมงานสร้างเพิ่น
ขอขอบบุญขอบคุณแม่หลายๆเด้ อที่แม่มองเห็นครอบครัวของลูกพวกลูกก็ได้ขอบบุญขอบคุณแม่หลายๆสาธุแม่ให้แม่อยู่ดีมีแรงเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกตลอดไปเด้อสาธุ
โดย
แม่
คือนี่แหละทางสร้างแก้วก็เพิ่นก็ลูกเพิ่นบ่สำบายเนาะเพิ่นก็เลยกลับเมือ
โดย เพิ่นมาบอกว่านี่เพิ่นว่าลูกเพิ่นบ่สำบาย
แล้วก็บ่สบายบ้านนี้บ่
เพิ่นมาบอก โดย
น้องถ้วยทองน่ะเป็นว่านี่แต่ว่าผู้อยู่บ้านนั่น
เออ
ว่าอยู่โรงหมอว่าซั่น
เป็นสองคนเลย
ไข้เด้
ผู้นั้นน่ะน้องบ่คือแม่นหยังเอื้อยบ่แม่นหยังน้องหล้าเว้าอยู่กินนี่ลืมเลย อยู่โรงหมอว่าซั่น
จังว่า
คือว่าน้องเข็มทองบ่
ได้ยินแต่เล่าว่าคือว่าลูกสาวเมื่อเอาลูกสาวไปหมอ
ลูกสาวเราหั้นแหละ
ลูกสาวล่ะ
อาจจะแม่นคนที่เท่าใด
โดยก็ถ้ามีแต่น้องเพิ่นมีแต่ได้ยินเพิ่นว่าสิมาร่อนทรายไว้เพิ่นว่า
เออ
สิมาร่อนทรายไว้แล้วมื้ออื่นสิลงมาลงมือสาบเลยเพิ่นว่า
โดย โดยก็บ่ติเพิ่นฝนตก
ฝนตกบัดนี้
มันฝนตกมันเฮ็ดยาก
บัดตกบัดหนาว
มัน แม่นเพิ่นขนเครื่องขนของมาแหละเนาะ
โดย
โดย
จักหน่อยอันตากฝนหลายก็เป็นไข้
แม่น
โดย
มื้อเช้านี้อั่นเพิ่นกินข้าวเช้าบ่หรือว่าข้าวนั่นข้าวเที่ยงทันได้กินบ่
ข้าวเช้าข้าวเที่ยงยังบ่ได้
ยังข้าวเที่ยงกินข้าวเช้า
อ๋อปลาที่เราซื้อมาน่ะหรือว่าสิปิ้งหรือว่าสิอุก็ได้เนาะ
กิน
โดย
โดยโดย
เอาผักบัวผักหยังใส่แล้วเฮ็ดอุเอาตำหมักพริกใส่จั่งซี้นะ
โดย
โดย
อุเอาก็ได้ให้เพิ่นกินนะแนวกิน
โดย
เราก็ได้เราซื้อมาแนวปลา อย่าแต่มันเน่าเลยเนาะ
โดย
โดย
<laughs> มีแต่เฮาอุเอาเฮาย้านมันเน่าเฮาหั
โดยโดย
โดย
่นเซาะเกล็ดออก
โดย
อุไว้ให้เพิ่นกิน
สิ เฮ็ดปิ้งแน่แล้วก็สิเฮ็ด
ปิ้งไว้นำ
โดย
คันเอาไว้แล้วมันสิเปื่อยอีเล่แหล้ว
โดยเปื่อยแล้ว
แม่นปลาน้ำคลองบ่ปลาหยังแหละ
ปลาน้ำ
มันเดะ
อ๋อปลาน้ำของ
ของ
แม่นเราซื้อมา2 โล
โดย ยังงามอยู่ยังแข็งยังงามอยู่
แม่นเอาออกซื้อแต่แลงวานนี่ค่ะแต่เราใส่ตู้เย็นไว้
เออ
โดย
คันว่าตอนเช้าแล้วย้านมันเบิดนะก็เลยแวะตลาดแลง
บางเทื่อก็สิเฮ็ดนึ่งไว้
โดย เออนึ่งเอา
นึ่งเอา
หรือว่าเฮ็ดหมกบ่
เฮ็ดหมก
โดย
มีเอาไปตองเนาะ
โดยหมก
โดย
มาหมกหนึ่ง
มันสิโดนแหน่หมก
แม่นหมกเอา
สิได้โดน
หมกเอาก็ได้ใส่กระเบือแหน่จักหน่อยเนาะ
โดยมันจั่งแซ่บ
โดย
<laughs> แม่นใส่กระเบือแล้วก็ใส่หมากเผ็ดตำแล้วก็ให้หมกไว้แม่นแล้วไว้ให้เพิ่นกิน
โดย
เฮาหมกไว้เฮาบ่ตอกมันสินานเสียแน่
แม่นเพราะว่าทางเพิ่นนี่ก็ต้องสิได้มากินข้าวพี่นะ
โดย
โดย
เพราะว่าเรามาเฮ็ดอยู่พี่เด้
โดย
ต้องให้เพิ่นกินเพราะว่าอยู่พุ่นมันยังบ่ได้มีเวียกเฮ็ด
โดยต้องยินดีเพิ่นอยู่แล้ว
ต้อง เออเพราะว่า
<laughs> ต้อนรับเพิ่น
อยู่พุ่นน่ะยังติดบ้านเด้บ่ฮู้ว่าเพิ่นติดแล้วบ่จั่งใดหั้นนะ
โดย
โดย
เราก็สิแวะไปเบิ่งเพิ่นอยู่ออกไปที่นี่ก่อน
โดย
มีแต่ว่าเราเฮ็ดกินเฮ็ดหยังแล้วก็เอิ้นเพิ่นมากิน
โดยโดย
โดย
พากันมากินอยู่พี่เด้อว่าสิบอกเขาเจ้าหั้นแหละเพราะ
โดย
บอกเพิ่นแล้ว
ว่าอยู่พุ่นบ่มีผู้เฮ็ดเดะ
โดยบอกเพิ่นแล้วว่าตอนเที่ยงมากินพี่เด้อว่า
โดย ตอนเที่ยงก็มากินที่
<laughs> แม่นตอนเที่ยงตอนแลงเลยแหละ
อา
โดย
เพราะ
โดย
ตอนเที่ยงตอนแลง
ว่า
บ่ได้เฮ็
มากิน
แม่นมี
ดงานเฮ็ดงานหรือบ่เฮ็ดงานก็
หยังก็กินอันนั้นแหละเพิ่
โดยก็บอก
โดย
นก็บ่บักบ่แว่นดอกมี
เพิ่นว่า
โดย
แจ่วมีหยังตำบักนาวเราก็ซื้อมา ตำบีบบักนาวใส่กินหน่อไม้ต้มก็พอกินอยู่
โดย
บอกเพิ่นอยู่ว่าคันอยากนอนก็มานอนอยู่พี่ก็ได้ว่าบอกเพิ่น
แม่นๆบอกเพิ่นก็ได้นี่มัน
โดย
โดย
ก็กว้างอยู่เนาะนี่
โดยกว้าง
ให้เพิ่นมานอนพี่ก็ได้คันเพิ่นสะดวกบอกเพิ่นเด้อ
โดย โดย
เพราะว่าคันย้านว่าเพิ่นว่าอยากอยู่พุ่นหรือให้มานอนพี่ก็ได้เด้อว่าซี้
โดย
ก็เราอนุญาตให้เขาเจ้ามาก็ลางเทื่อเพิ่นมาก็มีเนาะ
โดย
โดยอันเดี๋ยวข้อยสิไปออกเลาะเบิ่งรอบๆทางนอกก่อนเด้อ
โดย
สบายดีเด้อ
สบายดี
สบายด
โดยีสบายดีพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิออกไปเลาะเบิ่งรอบๆก่อนบัดนี้ และนะน้องๆเพิ่นก็เตรียมอุปกรณ์มาเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย แต่ว่าฝนตกก่อนเนาะจั่งใดก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบบุญขอบคุณไปทางแม่หนูคำสอนเด้อเนาะที่ว่าเป็น ผู้ใหญ่ใจบุญยื่นมือเข้ามาช่วยทางครอบครัวของน้องเข็มเนาะบ่ว่าสิเฮ็ดเรือนหรือว่าเครื่องนึ่งของถือ แบบอุปกรณ์เข้าโรงร่ำโรงเรียนของน้องเนาะก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อแม่เด้อขอให้แม่อายุมั่นขวัญยืนความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเด้อแม่เด้อขอให้แม่ ไปมาทางใดก็มีแต่คนนับหน้าถือตา แม่ให้มาส่ำใดก็กลับคืนไปหาแม่ร้อยเท่าพันเท่าเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบบุญขอบคุณไปทางผู้ใหญ่ใจดี FC ทุกคนที่ติดตามรับชมคลิปของเฮาตั้งแต่ต้นจนจบและบ่ข้ามโฆษณาสำหรับคลิปนี้ลาพี่ลาน้องไปแล้วพ้อกันในคลิปหน้าเด้อสบายดี